เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยคดี ยุบพรรคก้าวไกลตามคำร้องที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรค และเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของบุคคล ผู้เป็นคณะกรรมการบริหารพรรค จากกรณีมีหลักฐานอันควรเชื่อว่าพรรคก้าวไกล มีพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเข้าลักษณะกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติวินิจฉัยว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ และพรรคก้าวไกลเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ชูเป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้ง เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยทั้งหมดแล้วสรุปว่าด้วยพฤติการทั้งหมดที่วินิจฉัยมา ศาลรัฐธรรมนูญจำเป็นต้องสั่งยุบพรรคก้าวไกล พร้อมมีคำสั่งเพิกถอนสิทธิการลงเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลเป็นเวลา สิบ ปี ยินดีต้อนรับสู่ช่อง News Thai ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และติดตามช่องของฉัน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของฉันตั้งแต่ต้นจนจบ